โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ของผมเอง Earth and Im Channel อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us ผสม Roblox ที่จริงมันแบบ Murder Mystery สอง นะครับ ใครอยากเข้ามาเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ นี่นะครับ เอ้ย นี่นะครับ นี่คือเพื่อนของผมเองผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ใช่ครับ ฟังออกเหรอครับ เอ เจ Team เอ เจ Team number one yeah โอเคครับ ในวันนี้ผมก็ ตื้อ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 อ่ะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ add friend เหล่า Among Us เดี๋ยว ไม่น่ามายืนบังเลย เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น white นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น green นะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็เรียกตามชื่อเขาเลยครับ โอเคครับ สำหรับตาแรกจะเป็นยังไง ผมจะได้เป็น impostor หรือไม่ รอครับ ทวิตเตอร์ผู้สร้าง อุ้ย แย่บอย ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับ พอดีก็คือผมอัดคลิปไว้แต่ผมขี้เกียจลงคลิป โอเคไหมครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เอาเกมไม่เริ่มครับทุกคน เอาเกมไม่เริ่ม เกมพังแล้วทุกคนครับ ตอนนี้เกม Among Us ของเราได้พังทลายไปแล้วครับ <laughs> Yes Block อ๋อเมื่อกี้ผมพิมพ์ผิดนะครับโทษที เอ เจ ทีมคอมเฮีย เย้ ทีม เอ เจ ทีม เอ เจ โอเค เอ เอ ตึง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  Is this the map? อะอะไร Go to Continue server?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดเอามาแล้ว yeah ก็จะมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เป็น crewmate นะครับแววตึงตึงไม่ใช่ crewmate นะครับ โอ้ย ทุกคนครับกรีนเขาไปเปลี่ยนหมวกครับ เมื่อกี้เขายังใส่หมวกกล่องอยู่เลย ตอนนี้เขาไปเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกอันนี้แล้วครับ เนี่ยครับเขาเปลี่ยนเป็นหมวกกระต่ายครับ ปึ้นไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว สีสี สีอ่า สีขาวลงท่อ สีแดงลงท่อแวว ขึ้นมาจากท่อแวว แวว ซัส โอ้ย ไม่นะ รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วครับ แล้วดูศพผม ดูสิครับ red ตายแล้วไม่มีคน report เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ Among Us ไงครับ โอ้ดูสิครับ red กับ white ตายอยู่ข้างๆกันเลย ฆ่ามัน ไม่หมายถึงว่าฆ่ามันเอาหาย ฆ่ามันเอาหายไปแล้วครับ โอ้เขาวิ่งลงท่อ คลีนสู้ๆเอาเอาคลีนออก เมื่อกี้เกมค้างครับ โอเคอัดต่อครับ เออ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาโดนปามีใส่หลังครับ ตุ๊ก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  ยิง ไม่ใช่ยิงเลยครับปา โอ้โห คนนี้เขาแม่นมากเลยครับ ปรบมือให้ดังๆเลยครับ อุ้ย ตกใจศพตัวเอง นึกว่าตัวเองยังไม่ตาย ดูท่าปีดฆาตกรเถอะครับ อ๋อไม่ครับ เราห้ามเรียกว่า murder ครับ เราต้องเรียกว่า imposter นะครับ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้แต่งตัวเป็น imposter ก็ตาม โอ้โห ผมกำลังอ้าปากจะกินแต่ผมค้างอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเน็ตผมกาก โอเคครับ ตอนนี้สองต่อสอง เตอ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 ไม่ใช่ อ้าว เกือบ ดูเหมือนว่าคนนั้นเขาปามีดเก่งมากเลยครับ วี ไอ พี Hunter สอง โอ้โห ตั้งชื่อแบบนี้ได้เป็นนะครับ ทุกคนท่านผู้ชมต้องไปตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมถึงจะได้เป็น อาชีพอยู่อาชีพอยู่
เอ้ยลืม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 
โอเคครับ ท่านผู้ชม
ลืม รีบจัดเดี๋ยวนี้เลย
ดูศพผมสิครับ
เอาเอากระเป๋าไว้ด้วย
เละมากเลย เอออัดคลิปอยู
จะลืมได้ยังไงลูกดึกค่ะ
่ โอเคครับเขาตายแล้วครับ
เดี๋ยวยายจะมาปิดไฟให้ ยายจะอาบน้ำ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ
แปรงฟันด้วย
โอ้โหทุกคนครับ ตอนนี้ impostor ชนะนะครับ ทำไมคนนี้ตั้งชื่อสั้น สั้น สั้นจังอะครับ M I R M I A ครับ อู้ map hotel สองครับ ตื้อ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 เอาเหยียบหัวเพื่อนไปทีนึงครับ ปองปองไปนั่งนั่งเอา เอามองอาร์ตทุกคนมีท่านั่งครับตอนนี้ โอเคครับทุกคนครับผมได้เป็น impostor นั่นเองครับ โอ้โห หกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นเฉยเลย เดี๋ยวเราจะหลอกเขาไปว่านะครับว่าเราเป็นคิว crewmate นะครับคิว crewmate ว้าว very good เอาอะไรว้าว very good เขาไม่เชื่อใครเลยอะครับ โอ้ศพครับ no เอาโจ๊ก nope โอ้โห ไม่โดน ดึง สุด หายไปแล้ว หายไปแล้ว อีสเรสเดี๋ยว no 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 ผมไม่แตก ผมแอบอยู่ซอกบันได เขาไม่มีทางเห็นผมง่ายๆหรอกครับ เขาหาผมไม่เจอแล้วครับจังหวะนี้ แตกไปหนึ่ง คนนั้นแตกแล้วครับ ต่อไปก็รอเหยื่อรายต่อไป นะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมมา เฮ้ยเขาอยู่นู่น เขาเห็นผมหรือเปล่า เดี๋ยวทุกคน ถือมีดรอไว้เลย มันไม่มีใครเห็นผมเลยอะครับ เป็นไง แล้วกรีนผมหายไปไหนเนี่ย อะไรเนี่ย กรีน โอ้ผมเจอแขกรับเชิญใหม่แล้วครับ โอเค แต่ผมยังไม่แนะนำตัวเขาเพราะว่าเขาเคยออกหลายคลิปแล้วทั้งนั้นผมจะออกไปปู เอ้ย ปลามั่ว ปลามั่วเด้อ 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 impostor เด้อ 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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห เกือบ โอ้โห ระทึกมากนะครับเหตุการณ์เมื่อกี้ เขาจะทำการยิง อะ ปลามั่วโดนเฉย ไม่ไหวละ ออกไปบู๊เลยก็แล้วกัน ออกไป อืม โอ้ไม่โดน ผมว่า impostor แพ้แล้วอะครับ ไม่นะ ไม่นะ เราต้องห้ามสูญเสียความเป็น impostor ของเราไป โอ้โห เอาฆ่าได้หนึ่งครับ ผมขอแนะนำแขกรับเชิญคนนี้เลย เขามีชื่อว่าอะไร ไปดูกัน แนะนำตัว
อิ่มเรา
โอเคครับ เขาก็เป็นแขกรับเชิญที่เคยมาทุกคลิปครับ อ่ะหาย เอ๊
มีแต่อมงอันเนาะแบบนี้น่ะ
นี่ครับ Among Us สามคน
อยู่ด้วย
เช็ครายชื่อก่อนนะครับ อ๋อ ตอนนี้ครบ ครบดีครับ ยังไม่มีใครขาดหายครับ เดี๋ยวชิแปดลิตรจับ
ตัวที่หัว
ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ก็คือสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบแล้ว
เอา
โอเคครับไปต่อ
อุตส่าห์ว่าจะไปทางแล้ว
ห้ามดูกัน โอเคครับ
แม่
ที่ผมบอกห้ามดูกันเพราะว่า แขกรับเชิญกับผมตอนนี้นั่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เอ๊ะ
กลัว impostor โผล่มาจากเอแล้วก็
นั่นไงครับ
ฆ่าเรา
ไว้ผมจะตามไว้ไปนะครับ ว่าแต่กรีนหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไว้ก็งงหรอกนะคะ
ไว้ เอาไว้หาย
ผมค่ะไว้อาหาร
ไว้ ไว้มานั่งทำการ ทำการเลยทำงาน ไว้ อ่า มานั่งประชุม
อืม
Energy Meeting
ฉันไม่ได้เป็น
เนี่ย อัพเซนใช่
อืมทำไม่ดี
ประชุมเฮีย
ตังกัน
ผมเสียวอะครับ
อืม
ประชุมอยู่ดีๆมีคนซาดาถือมีดเหี่ยว ตายกันหมด
เหมือนไอ้คุณผู้หญิงน่าจะมีพิรุธนะเนี่ย ไปแล้วเนี่ย
ทุกคนครับ Energy เดี๋ยว ไม่ใช่ ตอนนี้เรียกประชุม แต่ไม่มีปุ่มครับ พูดกันเฉยๆ ไอ ดี เค เฮ้ยกรีนมาแล้ว
เอาทางเดิมนี่โว อ่าหนูเข้าทางเดิม
กรีนซัส
โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดได้ไหมเพื่อน
A guy with red color or green green sus meeting แล้วใครเป็น imposter ล่ะทีนี้
ไม่รู้กันเลย
เอ่อ ตอนนี้
อืม เปลี่ยน
น่าต้องโดนเตะออกจากยาน
นี่ตกใจหมด
แต่เราไม่สามารถเตะออกจากยานได้ครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่เกม โอ๊ยอ้าจริงด้วย โอเคครับผม
เฮ้ยได้ยินเสียงปืน
ผมเจอฆาตกรตัวจริงแล้วครับ นั่นก็คือ Green นั่นเอง
ฮะกรีนเป็นเหรอ
ตอนนี้เขา Green Green กำลังไล่คนที่ห้องประชุมอยู่ครับ ตอนนี้ โอ้
กรีนเป็นเหรอ
เนี่ยครับศพผลศพผลอะไรล่ะ
ใครเป็นขอดูหน่อย
Green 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 เฮ้ย Green ไม่นะ นายทรยศเผ่าพันธุ์ Among Us เหรอ
ไป
เขาทรยศเผ่าพันธุ์
ไปเลยนะ
Among Us ครับ
ไปแล้ว กระโดดเอาไว้ก่อน โอ้โหกินอ้า
ตอนนี้คุณอิม
เฮ้ยเจอนายอำเภอแล้วนายอำเภอยิงมัน ไม่เห็น
เนี่ยครับ Green อยู่ในท่อ อ้าว
อ้า เออเออเออ
ยิงมันฟิวสเกอร์ ไม่ใช่
เออ
ตอนนี้ Green เขากำลังแอบอยู่ครับ
โอ้ ยป้านี่
Green เขามุดท่อได้ครับ
ไปอยู่ในห้อง วี ไอ พี ดีกว่า
นั่นไงครับ Green
กินข้าหนู
นี่มี Green อยู่ตรงนี้นะครับ Green เขาลงท่อมาที่ห้อง
ทำไมเธอต้อง
อันนี้ครับ
เออทำไมเธอ
Among Us นะครับ
รู้สึกมันอันนั้น
โอ้เราเห็นของ Green ด้วยครับ
คุณผู้หญิงเป็นนายอำเภอนายอำเภอสู้ๆ
Green Green นายจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ไม่ได้นะ
คุณผู้หญิงสู้ๆอย่ายอมแพ้
นายเคย อ้าว
คุณผู้หญิงอย่ายอมแพ้
ค้างโอเค
อย่า
นาย นาย นายเคยเห็นแอนิเมชัน อ่ะนั่งเฉยๆ เพราะว่าเวลาหมดครับ โอเค
กินหัว เขียว
Crewmate win
โอ๊ย ออกไป ออกไปไม่ได้ ไม่ได้
ว่าแต
ช่วยด้วยติด
่สี สี
ติด
เชื่อ อยู่เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เกือบติด
ติดอีกแล้วเหมือนเหมือนอิมติดอยู่ในเครื่องซักผ้า
เอาไหน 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 เหมือนตอนนั้นไงเพื่อนอิมจับเขาโยนเข้าไป
โอ้นี่ไงครับไว้ เฮาสอง yeah เพื่อนเพื่อนแบบถึงกับแบบพูดแล้วทำไม
อ่าโดย
แบบ แบบเพื่อนถึงกับพูดว่าแบบอู้ทำไมทำไมใจร้ายจังไม่ช่วยน้องออกมาจากเครื่องซักผ้าเพื่อนถึงกับแบบโอ้โห
แต่หนูอยู่ไม่ได้นาน ทุกคนคะหนูขอออกได้ไหมคะ
เดี๋ยว ไปสิ โอเคครับตอนนี้ ก็มีคนแอดผมมา แล้วผมก็เป็น crewmate เอ้าทุกคนครับ green ถอดหมวกครับ white sus เออใช่ white sus มันน่า
ไว้ซัสซี่
มันน่าสงสัยมากเลย ทุกคนครับผมสงสัยผมสงสัยสี white ครับ ผมสงสัย white หรือไม่ก็ green แต่รอบเมื่อกี้ green เป็นครับ green เป็นบ่อยมากเลย โอ้ทุกคนเขาเขาบอกว่า yes ผมจะรีบไปไกลๆไม่งั้นมันจะเกิดการระเบิดพลุขึ้นบึ้ง คนตรงนั้นตายหมดแล้วมันก็จะมาไล่เราครับ yes no no ไม่ไม่ใช่เราแน่นอน เห็นไหมครับเราไม่มีมีดครับทุกคน I don't have any knife. Oh shit. เห็นละเห็นละเห็นละเห็น อะ เมื่อกี้มีใครดูทันบ้างครับผมเห็นผมตายเพราะว่าอะไรอะ เมื่อกี้ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะคะ เนี่ยครับศพผม ดูเหมือนว่าซิลสเกิร์ทุยอะไรไม่รู้นะครับจะเป็นแล้วเขาก็ฆ่าหมาดอสไปแล้วครับ โอ้ย ผมเห็น green นะครับตอนนี้ green กับ white อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับไว้ไว้กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ ไว้กำลังอาบน้ำอยู่แล้วกรีนก็วิ่งมาเข้ามาในห้องน้ำอ้าวไม่เข้าครับ
แก
เขาจะ อะ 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 ตุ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  ตุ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  นิวบี้ ทรี พอยต์ โอ X ขีด X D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  เป็นนายอำเภอครับ
ผ้าไหม
ช่วยด้วยครับ อย่ามาควรไป โอเคครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ทุย
แล้วก็ทวี
ผมอัดมาสิบแปดนาทีกว่าแล้วนะครับ วัดแมปแมปอะไร แม้แต่แมปยังไม่รัก กำลังจะเลือกแต่แมปดันหายไปก่อนครับ อ่าคนนี้ก็คือผู้สร้างเกมนะครับ <laughs> เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครเป่าลมกรีนหรือเปล่ากรีนในเป่าลมเหรอ เอาทุกคนครับไว้ไว้เราได้ออกจากเกมไปแล้วครับ แล้วเกมก็ค้างอยู่แล้วครับ โอเค เป็นเวลาสมควรละ เดี๋ยวขอหาที่ว่างๆก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้ ก็
นั่งขี้
ก็ใครที่ชอบ อีกตาหนึ่งครับ โอเคครับ โอ้ มีคนมาเตะผมลุกขึ้นเลยครับ ถึงกับยืนขึ้นเลยนะ อู้ มาเกิดที่ห้องสแกนด้วยครับ อู้ มีผู้หญิงเดินมาพอดีครับ อู้ เข้าไปข้างในครับ อู้ อู้ ถ้า Among Us จะมีเครื่องสแกนแบบนี้จริงๆ เอามันก็มีแล้วไงครับ โอเคครับ ไป สแกนครับ ไปดูกันว่ากรีนเป็นอะไร innocent อ่าไอ้นี่บ้าง ผมจะอยู่ไกลๆนะครับ innocent เหมือนกัน โอเคครับ ใครต่อไป คนนี้ สแกน innocent เฮิมไอ้นี่น่าสงสัยอะครับ โอเคแล้วเข้าไป innocent สแกนละ เข้าไป เข้าไป คนกดเขาเข้าไปหรือยังอะครับ ผมจำไม่ได้ มีคนเดินมา ไม่ไม่ดูไม่ไม่ดูไว้วางใจเอาซะเลย อู้ ตอนนี้เขากำลัง โอ้โห ชัดเจน เครื่องมันพัง เครื่องเสีย อ่า ก็คงจะได้เป็น ขอปิดคลิปแบบเท่ๆเลยก็แล้วกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย